เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมบริการบางอย่าง มันถึงได้ใช่ไปหมดทุกอย่างเลย แบบว่ามันลงตัวมันรู้ใจเราไปหมด วันนี้เราจะมาแง้มดูพิมพ์เขียวเบื้องหลังกันครับ ว่าไอประสบการณ์สุดยอดพวกนั้นน่ะเขาสร้างกันขึ้นมาได้ยังไง
ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปสั่งอาหารที่เหมือนอ่านใจเราออก โรงแรมที่ดูแลเราดีๆในทุกรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ หรือแม้แต่ร้านกาแฟเจ้าประจำที่จำได้ว่าเราชอบสั่งอะไร เคยสงสัยไหมครับว่า อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความรู้สึกดีๆ แบบนี้กันแน่
คำตอบก็คือ สิ่งที่เรียกว่าการออกแบบบริการ หรือ Service Design นั่นเองครับ คือเป้าหมายหลักของมันเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องตัวเงินนะ แต่เป็นการสร้างบริการที่มันมีประโยชน์จริง ๆ ใช้ได้ผลจริง แล้วก็สร้างความพอใจสูงสุดให้กับคนใช้ พูดง่ายๆก็คือ มันคือศิลปะของการออกแบบประสบการณ์ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยแหละครับ
เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าต้องทำอย่างไร เรามาเริ่มกันที่คำถามว่าทำไมกันก่อนดีกว่า ซึ่งรากฐานสำคัญของการออกแบบบริการดีๆ เนี่ย มันจะมีอยู่ 5 ข้อหลักๆ ด้วยกันครับ
ข้อแรกเลยนะ แล้วก็นับว่าเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ก็คือการยึดผู้ใช้เป็นศูนย์กลางครับ ทุกอย่างต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจลูกค้าให้ลึกซึ้งจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฟังว่าเขาพูดอะไร แต่ต้องเข้าใจให้ได้ว่าเขารู้สึกยังไง มีความต้องการอะไรซ่อนอยู่ หรือบางทีอาจจะเป็นปัญหาที่เจ้าตัวเขาเองก็ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป หลักการต่อมาก็คือการสร้างสรรค์ร่วมกันครับ คือไอเดียบริการดีๆ เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากคนคนเดียวหรือทีมเดียวนะครับ แต่มาจากการระดมสมองของทุกคนที่เกี่ยวข้องเลย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานด่านหน้าที่เจอหน้าลูกค้าทุกวัน คู่ค้าทางธุรกิจ หรือแม้กระทั่งตัวลูกค้าเอง เพราะไอเดียที่ดีที่สุดเนี่ย บางทีมันก็มาจากมุมที่เราคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ข้อต่อมาครับ เขามองว่าบริการเนี่ยมันก็เหมือนกับการเดินทาง ที่ทุกย่างก้าวถูกคิดและเรียบเรียงลำดับเอาไว้แล้ว อารมณ์เหมือนการกำกับหนังเลยครับ ทุกฉาก ทุกช่วงเวลา มันมีความสำคัญ แล้วก็ส่งผลต่อประสบการณ์โดยรวมทั้งหมดเลย
ซึ่งการเดินทางที่ว่าเนี่ยมันแบ่งออกเป็น 3 องค์หลักๆ ครับ 1 คือก่อนที่จะใช้บริการเลย เช่น ตอนที่เราเห็นโฆษณาหรือสร้างความคาดหวัง 2 คือระหว่างที่กำลังใช้บริการ อันนี้คือหัวใจหลักของประสบการณ์เลย และ 3 คือหลังจากใช้บริการไปแล้ว ที่เราต้องสร้างความประทับใจให้เขาอยากกลับมาอีก การออกแบบที่ดีเนี่ยต้องคิดให้ครบทั้ง 3 องค์นี้เลยครับ
บริการเนี่ยมันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วเราจะทำให้คนเชื่อมั่นในคุณภาพของเราได้ยังไงล่ะ คำตอบก็คือ หลักการที่เรียกว่า การทำให้เห็นเป็นหลักฐานครับ เราต้องสร้างหลักฐานที่มันจับต้องได้ขึ้นมา เพื่อสื่อสารคุณภาพและความใส่ใจของเราออกไป เช่น การออกแบบสถานที่สวยๆ ของที่ระลึก หรือแม้แต่สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ลูกค้าสัมผัสได้
มีตัวอย่างหนึ่งที่คลาสสิกสุดๆ เลยนะ คือการพับปลายกระดาษทิชชู่ในห้องน้ำโรงแรมครับ ไอ้สามเหลี่ยมเล็กๆ นั่นน่ะ มันเป็นหลักฐานชิ้นจิ๋วที่ไม่ต้องใช้คำพูดอะไรเลย แต่สื่อสารได้ทรงพลังมากว่า ห้องนี้สะอาดนะ และเราเตรียมพร้อมไว้สำหรับคุณแล้ว นี่แหละครับ พลังของการทำให้เห็นเป็นหลักฐาน และหลักการสุดท้ายครับ คือการมองภาพรวมทั้งหมด หรือมองแบบองค์รวม บริการมันไม่ใช่แค่แอปพลิเคชัน หรือแค่การคุยกับพนักงาน แต่มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบร่างกันขึ้นมาเป็นประสบการณ์ ตั้งแต่บรรยากาศ แสงสีเสียง กลิ่น ไปจนถึงทุกการปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเลยครับ การมองแบบองค์รวมเนี่ยจะพิจารณาทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่จุดที่ลูกค้าเจอกับเราโดยตรง หรือที่เรียกว่า touch points ไปจนถึงภาพรวมเส้นทางของลูกค้าทั้งหมด หรือ customer journey ตั้งแต่เขาเห็นโฆษณาจนกลับบ้านเลย แล้วยังรวมไปถึงจุดที่เขาเจอกับเราทางอ้อมด้วยนะ เช่น การไปอ่านรีวิวออนไลน์ก่อนตัดสินใจใช้บริการนั่นแหละครับ เอาล่ะ พอเข้าใจหลักการทั้ง 5 ข้อแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนของวิธีการกันบ้างครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนหลักๆ ที่จะเปลี่ยนไอเดียลอยๆ ให้กลายเป็นบริการที่จับต้องได้จริง 4 ขั้นตอนที่ว่าก็คือ การสำรวจและเก็บข้อมูล การสร้างสรรค์แนวคิดบริการ การทดสอบแนวคิด และสุดท้ายคือการนำไปปฏิบัติจริง ซึ่งในขั้นตอนแรกเนี่ย มันมีเครื่องมือที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ในขั้นตอนการสำรวจเนี่ยครับ มันมีเทคนิคหนึ่งที่ทรงพลังมาก คือการที่นักออกแบบต้องเหมือนกับฝังตัวเข้าไปอยู่ในโลกของลูกค้าจริง ๆ เลยนะ ไปสังเกตพฤติกรรมของเขา ไปพูดคุยกับเขา เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกที่มันบริสุทธิ์จริง ๆ ปราศจากอคติ ซึ่งเนี่ยแหละครับคือหัวใจสำคัญของการออกแบบที่ยึดผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง มาถึงขั้นตอนที่ผมว่าสนุกที่สุดขั้นตอนหนึ่งแล้วครับ นั่นก็คือการทดสอบแนวคิดหรือการทำต้นแบบเพื่อเปลี่ยนไอเดียที่มันยังลอยๆอยู่ในอากาศเนี่ย ให้กลายเป็นอะไรที่พอจะจับต้องและทดสอบได้จริง แต่ว่าการทดสอบบริการเนี่ยมันมีความท้าทายที่ต่างจากการทดสอบสินค้าทั่วไปแบบคนละเรื่องเลยนะ ลองคิดดูสิครับว่าอะไรคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในการทดสอบบริการที่มันยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงมาก่อน ใช่เลยครับ ความท้าทายหลักมันก็คือ เรากำลังจะทดสอบสิ่งที่มันยังไม่มีอยู่จริง แถมยังมองไม่เห็นอีกต่างหาก แล้วเราจะให้คนมาลองใช้ประสบการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ ตรงนี้แหละครับ ที่ความคิดสร้างสรรค์ของนักออกแบบต้องทำงานอย่างหนักเลย เราก็เลยต้องใช้เทคนิคสร้างต้นแบบแบบง่าย ๆ ขึ้นมาครับ เช่น การแสดงบทบาทสมมุติเพื่อจำลองสถานการณ์จริง หรือว่า Storyboard เป็นเรื่องราวการเดินทางของลูกค้า เป้าหมายหลักก็คือการทำให้สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมันพอจะจับต้องได้ เพื่อที่เราจะได้เก็บ feedback ให้เร็วที่สุด ถูกที่สุดนั่นเองครับ และเมื่อผ่านกระบวนการทั้งหมดมาแล้วนะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายที่เราจะได้ก็คือ แผนแม่บทของบริการทั้งหมดนั่นเอง สิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าพิมพ์เขียวบริการ หรือ Service Blueprint ครับ คิดซะว่ามันเป็นเหมือนแผนที่ที่บอกรายละเอียดทุกอย่าง ทุกขั้นตอน ทุกการปฏิสัมพันธ์ ทั้งส่วนที่ลูกค้าเห็น และส่วนที่อยู่เบื้องหลังเลยนะ เพื่อให้ทุกคนในองค์กรเข้าใจตรงกัน แล้วก็สามารถส่งมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมได้เหมือนกันเป๊ะๆทุกครั้งไป หวังว่าครั้งต่อไปที่ได้ลองใช้บริการดีๆ ที่ไหน จะลองสวมบทเป็นนักสืบและมองหาเบาะแสที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดลำดับที่คิดมาอย่างดี หลักฐานเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงความใส่ใจ หรือภาพรวมทั้งหมดที่ทำให้ประสบการณ์นั้นมันน่าจดจำแล้วจะพบว่าโลกของเราเนี่ยเต็มไปด้วยการออกแบบที่น่าทึ่งซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยครับ